สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนมีนาคมสำหรับชาวลัคนาสิงห์หรือราศีสิงห์จ้า ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงของนาราเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะจ๊ะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ก็ลองไปคลิกหาลัคนาดูเนาะซึ่งการอ่านดวงของช่องนาราจะเป็นการอ่านดวงดาวนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนครึ่งแรกและเดี๋ยวจะ เปิดไพ่ทาโร่ประกอบดวงดาวให้เนาะต้องบอกว่าดวงเดือนมีนาคมจะเป็นช่วง period สั้นๆ หรือช่วงระยะสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าช่วงกุมภามีนาเนี่ยดาวอาทิตย์มันจะย้ายเร็วเนาะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เนี่ยยี่สิบ มีนาคมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษก็จะเป็น season ของราศีเมษไปแล้ว หรือดวงเดือนมีนาเอ่อดวงเดือนเมษายนไปแล้ว เพราะฉะนั้นนาราจะอัปเดตดวงดาวประจำเดือนมีนาคมให้คร่าวๆนะคะ เอาเป็นประเด็นสำคัญสำคัญหลักๆ แล้วกันเนาะ ในเรื่องของนะคะดวงเดือนมีนาคมการงานการเงินสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะที่ผ่านมาอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ เอ่อบางคนอาจจะได้เซ็นสัญญาได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะได้ใครที่รอคอยหรือตกงานมานานเนี่ยนาราว่าก่อนหน้านี้หรือช่วงนี้นะคะน่าจะมีการได้เริ่มต้นงานใหม่มาแล้ว หรือการได้เซ็นสัญญางานใหม่มาแล้ว หรือถ้ายังถ้าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณไปสัมภาษณ์มาแล้วนาราว่าเดือนมีนาคมควรจะได้ข่าวในเรื่องของการเซ็นสัญญาแน่นอนในเรื่องของการทำงานใหม่นะคะบางคนนะคะที่ทำงานประจำอยู่นาราว่าน่าจะเป็นงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกสารค่อนข้างเยอะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนมีนาคม แต่ว่า จังหวะเวลาที่พุธเข้าเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ คุณจะได้ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ องค์กรใหญ่ๆทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยซะซะเป็นส่วนใหญ่นาราว่าการงานเนี่ยมันมันจะไปโดดเด่นตั้งแต่เดือนกุมภาแต่ว่าในช่วงเดือนมีนาของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์จะไปโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นหลักในช่วงเดือนมีนาเนาะถ้าถามว่าอุ้ยจะมีโชคลาภไหมชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะเป็นราศีที่เดือนมีนาคมมีโชคลาภนะคะ เออ นะ เพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนที่แปดของคุณหมายความว่าถ้าลองเสี่ยงดวงดูนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินเล็กๆน้อยๆไว้กินขนมซื้อลิปสติกนะคะ ซื้อเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรือนที่แปดเป็นเรือน other people money หรือเป็นเรือนเรือนของการเงินของคนอื่น หมายความว่าอาจจะไม่ได้ได้จากการเสี่ยงดวง อาจจะได้มาจากการที่คนรักเอาเงินมาให้ อาจจะได้เป็นในลักษณะของการได้รับแบ่งมรดกนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่มีญาติเอาเงินมาให้ คืออยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้ หรือมีช่องทางการทำมาหากินมาให้เป็นในลักษณะแบบนี้คือเป็นเรือนที่ค่อนข้างโชคดีนะคะ แต่ว่ามันก็บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของข้อกฎหมายก็ได้เนาะ บางคนอาจจะมีการพูดคุยกันกับครอบครัวในเรื่องของการวางแผนเรื่องการแบ่งมรดกแบ่งทรัพย์สินนะคะ หรือการรอคอยเกี่ยวกับเงินประกันเงินตกเบิกนะคะ เงินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินเรารอคอยมานานเนี่ย นาราว่าน่าจะได้ข่าวนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้แหละนะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่ทีนี้เดี๋ยวดาวอังคารมันจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ อ่า เป็นเรือนที่ สิบเอ็ด ทีเนี้ย เรื่องที่จะทำให้คุณไม่สบายใจน่าจะเป็นลักษณะของเพื่อนจะนำปัญหามาให้นะคะ เพื่อนจะนำมาซึ่งความหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ อยู่ดีก็สร้างเรื่องให้คุณปวดหัว หรือเป็นจังหวะเวลาที่เพื่อนเนี่ย เอ่อ อาจจะรักคุณมากเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นจังหวะเวลาที่เพื่อนมาง้องแง้งง้องแง้งอะไรกับคุณก็ได้ เออ เป็นสภาวะแบบนี้ หรือการที่เป็นจังหวะที่คุณได้ออกไปไปไปพบปะผู้คนหรือไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานสังคมนะคะ ทำเพื่อสังคมมากขึ้นก็ได้ เป็นจังหวะเวลานี้เนาะ เออ ถ้าในลักษณะนี้ช่วงนี้คุณบางคนนะ อาจจะไปทำเกี่ยวกับพวกอะไรนะ พวกแชร์ charity หรอ อะไรที่มันเป็นจิตอาสาก็ได้เนาะ เออ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์แบบอยากไปออกแรงใช้แรงในเรื่องนั้นนะ การช่วยเหลือสังคมก็ได้นะ อันนี้นาราต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ในเรื่องของแต่ละเรื่องนาราอ่านเป็นภาพรวมให้เนาะ เพราะว่ามันเป็น general reading เพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก อันนี้นาราอ่านแบบกลางๆให้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไปตก เออ บางคนอาจจะไปทำ challenge จริงๆ แต่บางคนก็ไม่ใช่ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงก็ได้ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ละบุคคลเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฟังเป็นแบบกลางๆไปนะคะ แต่เดือนมีนาคมไปเกี่ยวข้องกับการเงินแน่นอนเป็นหลักนะคะ สำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะ อืม เดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่ประกอบให้นะคะ เนี่ยไพ่กลับด้านอีกอะจริงๆอ่ะที่รักชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของข้อกฎหมายถ้าช่วงนี้ถ้าจะไปทำอะไรเกี่ยวกับข้อกฎหมายอ่ะอยากจะให้ศึกษาข้อกฎหมายดีๆเหมือนกันเนาะบางทีมันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอยู่ด้วยนะ อืมต้องอ่านกฎหมายดีๆศึกษากฎหมายดีถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรเนาะ ต้องอ่านสัญญาให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสภาวะที่เราอาจจะแบบ อะไรก็ดูดีอะไรก็ดู perfect ไปหมดแล้วก็เชื่อใจคนง่ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อใจคนง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ อันนี้นาราก็ต้องเตือนตามพื้นของดวงดาวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดาวไป stellium กันในเรือนที่แปดของคุณนะคะ มีทั้งดาวเนปจูนดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธบางทีเอาเงินไปลงทุนอะไรที่มันแบบ เอ้ยเธอเอาเงินไปลงทุนสิอะไรอย่างเงี้ย เช่นอะไรนะบิตคงบิตคอยอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังเนาะ อะไรที่มันดูโอเวอร์และเกินจริงอย่าไปอย่าไปหลงเชื่อนะที่รัก อืมต้องเตือนก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหลวมตัวไปด้วยแล้วช่วงนี้มีพนันบอลด้วยไหมเออ อย่าอย่าไม่การพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยนะจ๊ะที่รัก อืม เล่นหวยลอตเตอรี่เนี่ยพอหอมปากหอมคอพอนะจ๊ะ อืม Queen of Queen of Pentacles นะคะ เอออ่ะเดี๋ยวไพ่กลับหัว นาราไม่อ่านไพ่กลับหัวนะ ถ้าใครสงสัย เพราะว่าไพ่ทุกใบมันมีความหมายดีและไม่ดีในตัวของมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องอ่านกลับหัวนะจ๊ะ อืม เห็นไหมพูดอยู่หยกหยก The Devil ขึ้นมาเลยเห็นปะที่รัก การไปพันธนาการเป็นหนี้แบบไม่รู้ตัวด้วยนะ บางคนน่ะ โดนหลอกให้ไปลงทุนอะไรมาด้วยหรือเปล่าบางคนนะ ต้องระวังนะ บางคนได้ข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของการงานเนี่ยมี The Hangman ขึ้นมาด้วยไพ่จบเนี่ยเห็นไหมมันมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญบางทีภาวะหลงอ่ะหลงเชื่อคนให้หลอกไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะอืมที่ผ่านมาถ้าเป็นการงานงานประจำบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ข่าวดีเรื่องของการงานมาแล้วนะอืมเป็นสภาวะแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของ การได้เริ่มต้นใหม่อย่างที่นาราบอกแหละบางคนเนี่ยที่ตกงานมานานเนี่ยนาราว่ามันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นการได้ไปทำงานใหม่การได้เซ็นสัญญามาแล้วแหละเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณก็ลองผิดลองถูกหรือทำงานอยู่นะเออก็อยากจะให้อดทนมันไปได้นะมีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเป็นโอกาสที่ดีเนาะแล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีแบบไม่คาดฝันกันแล้วกันนะเป็นงานที่คุณคิดว่าเอ๊ะมันจะไหวไหมมันจะรอดไหมเพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยและหนักมากๆเหมือนกันนะกับการงานแต่เห็นไพ่ตำแหน่งอนาคตแล้วนะคะให้คุณสบายใจได้เลยว่างานที่คุณทำเนี่ยมันจะออกดอกออกผลในอนาคตแน่นอนมันอาจจะดูช้ามันอาจจะดูเครียดมันอาจจะดูกดดันแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไปได้ดีนะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะที่มันไม่ใช่เป็นงานประจำนะอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินหรือการระวังระวังคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตเราก็แล้วกันอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะการที่ไปเซ็นสัญญาหรือทำอะไรที่แบบ ที่มันดูโอเวอร์ดูเป็นจริงก็อยากจะให้มาระวังหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เป็นสภาวะที่คุณทำงานหนักมากๆนะช่วงนี้อาจจะมีงานโปรเจกต์เข้ามาเยอะนะคะทำไม่ทันแล้วเงินก็เหมือนกับว่าทำงานก็หนักแต่เงินทำไมไม่เข้าเลยนะสำหรับบางคนอุ๊ยขอโทษค่ะ เออ มันเป็นสภาวะแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากจะให้อดทนนะ เห็นไพ่ตำแหน่งอนาคตแล้วอะนาราว่ายังไงมันก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้ ถ้าใครยังรู้สึกว่าหาหนทางไม่ออกการงานนะคะ อยู่ดีก็โดน cancel งาน อยู่ดีก็โดน cancel โปรเจกต์งานอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณมีโอกาสที่จะได้ offer ใหม่เข้ามานะ คุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณชวดงานโปรเจกต์นี้ไป เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ในเรื่องของการเงินมีไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมา หมายความว่าเป็นสภาวะที่คุณก็คิดอยู่แหละว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยจะเอาไปทำยังไงให้มันออกดอกออกผลไปทำยังไงให้มันงอกเงย นารามองว่าคุณทำได้นะ แต่ว่าเวลาคุณจะลงทุนอะไรตามดวงดาวแล้ว อย่าลงทุนอะไรที่มันดูโอเวอร์นะคะ เช่นได้กำไรแบบดีมากอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นคุณก็รวยค่อนประเทศแล้วนะ เอาตรงๆ ซึ่งมันไม่ใช่ อันนี้ก็อยากจะให้อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ ให้ให้ให้ไปทำอะไรที่มันคิดว่ากำไรมันอาจจะได้น้อย แต่แต่ชัวร์ดีกว่า อันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าคุณมีไพ่ The Devil ขึ้นมาขนาบข้าง มันจะไปพัฒนาการกับการเป็นหนี้แบบไม่รู้ตัว เช่น ไปรูดบัตรเครดิต เพื่อเอาไปลงทุนไปทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังนะ อืม มันเป็นการที่ไปพัฒนาการไปผูกติดกับบางสิ่งบางอย่างแบบไม่รู้ตัวแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรือคนที่ไม่ดีเข้ามาไม่หวังดีกับเราในเรื่องของการเงิน อันนี้อยากจะให้ระมัดระวังเนาะ อืม การเงินนะคะ ถามว่าที่ผ่านมามันถึงคุณก็ดูจากไพ่แล้วว่าไพ่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแบบ การเงินฮารุฮารานะ เพราะฉะนั้นแต่ความคิดของเราเนี่ย เนื่องจากว่าการเงินมันไม่ได้ฮารุฮาราไหมคะนารา ก็เลยมันอยากจะวางแผนให้เงินมันงอกเงยไง อันนี้นาราเข้าใจ แต่อยากจะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่อย่างนั้นเงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตมันจะหมดไปแบบที่เราคาดหวังว่ามันจะได้มาเป็นก้อน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะ อันนี้นาราก็ต้องเตือนนะจ๊ะที่รัก ไพ่ตำแหน่งอนาคตคุณจะได้โอกาสที่ดี การได้รับโอกาสแบบไม่คาดฝัน การได้รับงานใหม่ๆ การได้ offer งานนะคะ ได้โอกาสในเรื่องของการงานนะคะ เข้ามา แล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ หมายความว่าคุณมีคนรักหรือคู่รัก หรือใครก็แล้วแต่ที่นะคะ ที่หวังดีกับคุณเนี่ย คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support ได้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะ แต่ว่าไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ The Hangman Hangman หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีปัญหาและติดขัดทำให้คุณเครียดอยู่ไปบ้าง แต่ว่า Hangman กำลังจะมาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนะทำอยู่เนี่ย เขาอยากจะให้คุณห้อยหัวคิดนิดนึง บางทีเนี่ยนะคะ บางทีเราห้อยหัวคิดมันเหมือนกับการกลับมุมมองคิดเนาะ บางทีเราอาจจะวาดฝันไปอีกแบบนึง แต่บางทีเนี่ย The Hangman ขึ้นมาเตือนว่าเธอต้องมองในมุมกลับด้วย เธออย่ามองโลกด้านเดียว มันเป็นในลักษณะแบบนี้ จะทำอะไร จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญสำคัญ ให้คิดและจะตรึกตรองตระหนักให้ดีนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมวะ ศึกษาข้อมูลรอบข้างไปอ่านตามอินเทอร์เน็ตไปอ่านตามพันทิปดูซิว่าเขาพูดกันยังไง นะคะ อย่ามองโลกด้านเดียวให้คิดดีๆ เพราะว่าแฮงแมนมีโอกาสที่คุณจะเป็นสภาวะที่ค่อนข้างเครียดนะคะ วิตกกังวลหรือมีปัญหาทำให้คุณคิดไม่ตกอยู่ก็ได้นะ บางคนอาจจะเจอมาแล้วด้วยนะ ตามที่นาราทำไมนารามาอ่านคลิปช้าเนี่ยโดนไปแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อย่าว่านารานะ นาราก็พยายามจะทำให้ทันท่วงทีเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตำแหน่งอนาคตสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะได้โอกาสดีๆ คุณมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support ดีอยู่ สำหรับใครที่พลาดพลั้งไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ปัญหามีเอาไว้แก้นะคะ ที่รักมันจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นให้คุณใช้สติปัญญานะคะ ใช้ตระหนักตึกตรองให้ดีอ่ะ มันมันผ่านไปได้อยู่แล้ว ถ้ามัน ถ้ามันหลุดเข้าไปแล้วไม่เป็นไร แก้ปัญหาณปัจจุบันให้ผ่านไปให้ได้ แล้วอย่าไปเป็นหนี้เพิ่มก็พอนะคะ ในเรื่องของการงานดีอยู่นะ อืม ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้างหนักมาก แต่ก็ได้โอกาสที่ดีอยู่ในการทำงานนะคะ สู้ๆจ้า เดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่สรุปให้อีกนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ สามใบ แล้วก็ขอสรุปการเงินอีกสามใบนะคะเนี่ย ตึกแล้ว เริ่มสับไพ่ไม่ไปแล้ว การงานนะคะ อืม ไพ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ย หลายคนเนี่ยได้เริ่มต้นแน่ๆแหละ มีบางสิ่งบางอย่างได้เริ่มต้นนะ การได้ เช่นใคร work from home มานานจะได้กลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็ได้นะคะ บางคนนะคะ The ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นสภาวะที่คุณต้องนะคะ พิพินิจพิจารณาว่าเงินที่ลงทุนไปหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา เอ๊ะ มันออกดอกออกผลดีไหม กำไรมันดีไหม เราควรจะทำต่อไหม เป็นเป็นสภาวะแบบนี้ ซึ่งคุณไม่ต้องกังวลนะ มีไพ่หนึ่งดาบ สภาวะปัญหาที่มัน มันมีอยู่แล้วแหละ แต่คุณจะสามารถฝ่าฟันแล้วฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ เห็นไหม มันจะเคลียร์นะคะ มันจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่มันมีมาเนี่ย มันจะฝ่าฟันไปได้ด้วยไพ่หนึ่งดาบเนาะ อืม ไพ่หนึ่งดาบคือการที่เหมือนมีดาบหนึ่งเล่ม แล้วก็แบบมีปัญหามาก็ฟันชุ่งเชงเชงเชงฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ แล้วมีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาถึงสองรอบนะคะ การได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ การได้รับโอกาสดีๆนะคะ การมีไอเดียใหม่ๆนะคะ การได้ทำอะไรที่มันแบบแตกต่างไปจากเดิมนะ บางคนได้เริ่มต้นงานใหม่แน่นอน ได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆนะ เพราะว่างานที่ทำอยู่ถามว่ามันดีไหมนะคะ มันอาจจะเหนื่อยและรับภาระหนักนะคะ เงินอาจจะไม่ได้เท่าที่เราคาดหวัง แต่นารากำลังจะบอกว่ามันไปได้ด้วยดี ดีกว่าไม่มีงานทำนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน อุ้ย Hanged Man ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมนาราเตือนนะบางคนเนี่ย หลุดช่วงนี้พนันบอลเยอะเยอะอะทุกคนนาราเห็นลูกค้านาราแล้วแบบ ไม่รู้จะช่วยยังไงอะนะ อืม เรื่องการเงิน Hanged Man ขึ้นมาถึงสองรอบ ต้องเตือนอีกรอบนึงนะ ในเรื่องของการเงินแต่บางคนนะคะจะได้ offer งานอยู่ดีก็มีคนหยิบยื่นเงินมาให้เนี่ยเห็นไหมมีไพ่หนึ่งสามเหรียญขึ้นมาอย่างที่นาราบอกบางคนถูกหวยก็ได้นะบางคนอาจจะเป็นอยู่ดีๆก็มีคนแบบเงินที่แบบคิดว่าจะไม่ได้ก็ได้ก็ได้เนาะสำหรับบางคนนะคะแต่เข้ามาแล้วเป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมาบอกว่าเข้ามาแล้วเธอต้องเรียนรู้ที่จะ control มันนะ บริหารจัดการการเงินให้ดีๆแบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆไม่อย่างนั้นสภาวะการเงินเธอจะเป็น Hanged Man ถ้าเธอไม่บริหารการเงินถามว่าเงินเข้าไหมเข้าแต่ถ้าบริหารไม่เป็นสภาพ Hanged Man มาแน่นอนนะคะอันนี้ก็อยากจะเตือนเรื่องของการเงินแต่การเงินเนี่ยมีเข้ามาแน่ๆมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support มีคน offer นะคะช่องทางการทำมาหากินมาให้มีคนอยู่ดีก็เหมือนนำพาช่องทางการหาเงินมาให้แต่ว่า เตือนอีกรอบนึงช่องทางการทำมาหาเงินต้องไม่ช่องทางต้องไม่ใช่ช่องทางที่มันฟังแล้วมันดูโอเวอร์ต้องบอกแบบนี้เลยซึ่งอย่าไปไปหลงเชื่ออะไรแบบนั้นมันไม่มีจริงนะอะไรง่ายๆที่มันแบบ simple simple หาเงินง่ายๆเช่นเอ้ยขายของซื้อมาขายไปเอออันนี้เป็นไปได้แต่ประเภทเอาเงินไปลอยไว้ในอินเทอร์เน็ตซึ่งไม่รู้เงินไปอยู่ที่ไหนเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่นะอันนี้ก็ต้องเตือนนะคะมีไพ่ Hanged Man ขึ้นมาต้องพูดย้ำหลายรอบหน่อยในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์เนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงเดือนนะคะมีนาคมยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแบบนี้ให้เป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนเมษายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ